ด้วงมันก็น่ารักดีนะ คือผมอะรู้จักกับทางคุณลีน่าจังมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะฮะนานแล้วล่ะเพียงแต่ว่าเราก็ไม่ได้สนิทสนมกันนะพอมาครั้งนี้ผมว่ามันล้ำเส้นไปนิดนึง ขอโทษนะฮะพี่ไม่เคยมองเห็นว่าคุณลีน่าจังเป็นเน็ตไอดอล ผมรู้แล้วผมเห็นแล้วเพียงแต่ว่าผมก็ไม่ได้ให้ค่านะเพราะว่า ผิดชอบชั่วดีเนี่ย คือยังไม่รู้เลยจะไปด่าคนอื่นได้ยังไงแต่ที่พี่ ไม่โอเคและพี่ถือว่าล้ำเส้นคือหนึ่งเนี่ยการมาแช่งลูกพี่
ค่ะ
บอกว่าเนี่ยคนที่ร่วมรายการเนี่ยส่งนางงามมาให้มันเอาเนี่ย พูดอย่างนั้นเลยอ่ะเป็นไรครับก็ต้องฝากบอกตรงนี้ว่าข้าวมันไก่ที่ประตูน้ำนี่อร่อยมากนะครับแต่ว่าโอเลี้ยงกับผัดไทยที่ศาลเนี่ยก็อร่อยไม่แพ้กัน
ไปนะคะอ่ะพี่หนุ่มก่อนช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่มันดูรุมเร้านะคะพี่
ก็เหนื่อยนิดนึงครับเพราะว่ามันมีประเด็นที่มันเกิดขึ้นในสังคมเรื่องนี้เยอะมากเรื่องทองอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืมอืมอือฮึมันมี feedback มาหาเราในทางที่แบบว่าไม่เข้าใจในสิ่งที่เราทำกับหน้าที่ของเราพี่หนุ่ม
อย่างเช่นยังไงอ่ะ
เช่นกับการที่เราบอกว่าเราไปเข้าข้างบ้างเราไปรับเงินเราไปรับเงินเราไปอะไรต่ออะไรจากคนคนนั้น
เข้าข้างใครอ่ะ รับเงินใครอ่ะ
หมายความว่าจากคุณตั๊กคุณอะไรอย่างงี้มา
ไม่อ๋อหมายถึงลีน่าจังอะเหรอแหมก็พูดซะอ้อมใช่
ใช่
<laughs> คือมันเป็นคดีความไปแล้วมันข้อเท็จจริงพูดได้หมดแล้วฮะในข้อเท็จจริงนะครับก็คืออันดับแรกก่อนเลยเรื่องของทองเนี่ยคือต้องบอกเลยว่าที่พี่นำเสนอกันทุกวี่ทุกวันเนี่ย
อะฮะ ค่ะ อืม
คือพี่มองว่ามันเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนก่อนนะอันดับแรกคือพี่เองเนี่ยไม่ได้มีส่วนได้เสียหรือว่าไม่ได้มีความบาดหมางกับทางฝั่งของคุณตั๊กกับคุณเบียร์มาก่อน
ค่ะ อือฮึ
นะฮะแต่ว่าการนำเสนอไปเนี่ยมันเป็นไปตามข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นและอีกอย่างหนึ่งอ่ะพี่มองว่า วันนี้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อยละ
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีการทำคอนเทนต์เรื่องของ ทำบุญนะฮะแต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่า มันกลายเป็นว่าเอื้อประโยชน์ให้ตัวเอง
ค่ะ
พี่มองว่ามันไม่เหมาะ
อืม
นะครับแล้วก็ยิ่งชาวบ้านเองไม่รู้เรื่องของทองด้วยว่าทองเนี่ยมันมีแบบไหนยังไงบ้าง
อืม
นะครับเพื่อเอ่ยชื่อเรื่องทองเอ่ยขึ้นทองขึ้นมาปุ๊บเนี่ยแน่นอนว่าคนก็จะแบบ โอเคซื้อทองซื้อทองทองถูกทองถูกซึ่งโดยเขาอาจจะไม่ได้รู้ชาวบ้านเขาไม่รู้ไงบางคนเนี่ยก็คือเก็บหอมรอมริบมาทั้งชีวิต เห็นว่าทองถูกปุ๊บก็ไปซื้อมาเพื่อกะว่าเดี๋ยวกลับไปจะขายเป็นกำไรจะบอกเขาโลภก็ไม่ได้หรอก
อือฮึ
เนี่ยฮะ5,000ขาย300กว่าบาทใครไม่ซื้อบอกเป็นทองถูกไหม
ค่ะ อา อือฮึ
มันเป็นเรื่องที่แบบมันเป็นเรื่องเล่นกับความรู้สึกของคนความเชื่อของคนน่ะ
อืม
อันนี้ก็น่าเห็นใจชาวบ้านก็เหมือนกันนั่นแหละฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ควรจะได้มีการเปิดข้อมูลที่มันเป็นข้อเท็จจริงขึ้นมาเพื่อที่จะให้สังคมได้รับรู้
อืม
หนึ่งเนี่ยประชาชนจะได้ตื่นรู้แล้วก็ได้มีการนำเอาไปเป็น บทเรียนนะฮะถอดบทเรียนว่ามันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะต้องระวังด้วย
กับธุรกิจแบบนี้เองหนูเชื่อว่ามันน่าจะเกิดขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้วแหละแล้วการที่พี่หนุ่มได้ลงลึกเข้าไปในเรื่องนี้เองมันเป็นยังไงบ้างอะพี่
นะครับ คือมันเป็นเรื่องน่าตกใจฮะมันเป็นเรื่องน่าตกใจเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเรื่องนี้มันไม่ได้มีอะไรเลยมันเป็นเรื่องที่
ค่ะ
คนที่จะขายพูดไม่หมด
ค่ะ
คือพูดง่ายๆมันต้องบางทีมันก็ต้องตรงไปตรงมาครับโอเคทองอันเนี้ยสร้อยทองเนี่ยมัน 18K นะ
ค่ะ
18K อ่ะคุณรู้ไหมคืออะไร 18K
อืม
18K มันคือทองที่มีอยู่ 75% นอกนั้นจะเป็นเนื้อเงินนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณไปขายเนี่ยราคาอาจจะตกนะคุณก็บอกไปคุณไลฟ์ไปทั้งวันอ่ะคุณพูดแค่นี้เองให้คนเขารู้ให้คนเขาเข้าใจ
ค่ะ อืม
อะไรอย่างเงี้ยพอแบบคุณไม่พูดอันนี้เป็นทองนะซื้อได้ขายได้จำนำได้
อืม
คนก็ไม่รู้ไงมันก็เกิดเป็นประเด็นอะไรแบบเนี้ย
อืมพอ
ค่ะพี่หนุ่มคะอย่างประเด็นเรื่องด้วงสาคูค่ะที่มีการโพสต์ไปตอนนี้สามารถยืนยันได้เลยไหมคะว่าเป็นใครคะที่มีการฟ้องไป
คือจริงๆแล้วอ่ะพี่ก็ไม่ได้ยืนยันนะว่าจะต้องเป็นใครแต่พี่ก็มองว่า ด้วงมันก็น่ารักดีนะ ด้วงสาคูก็พี่ก็ไม่ได้และอีกอย่างคือเขาจะมาเป็นด้วงจริงๆก็คงจะเป็นไปไม่ได้หรือใครจะเป็นด้วงหรือใครจะเป็น สิงสาราสัตว์นี่คงเป็นไปไม่ได้เพราะเราเป็นมนุษย์
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
แต่อย่างเมื่อกี้เขาลีน่าจังเขาขอโทษเรายกมือไหว้ขอโทษแบบ
ใช่
ไลฟ์สดไปแล้วแบบ
คือต้องเรียนแบบนี้คือผมอะรู้จักกับทางคุณลีน่าจังมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะฮะนานแล้วล่ะเพียงแต่ว่าเราก็ไม่ได้สนิทสนมกันนะ
ครับ
ทีเนี้ยเราก็มีระยะห่างคือถ้าย้อนกลับไปหลายปีก่อนเนี่ยแกก็เคยมีการวิพากษ์วิจารณ์ผมเหมือนกัน
อืม
นะครับในเป็นช่วงๆเป็นระยะระยะไปนะครับซึ่งผมเองก็ไม่เคยถือสานะ
ค่ะ
ผมเข้าใจ ในมุมของแกในบริบทของแกที่แกเป็นอยู่ นะครับที่แกเองก็คงอยาก จะ มียอดไลฟ์หรืออยากจะแบบต้องการให้มันมีคอนเทนต์ถึงแม้มันจะเป็นขอโทษนะอาจจะต้องเรียกว่าเป็น
อืม
bad PR หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นในสังคมทุกวันนี้เยอะแยะมากมายอะไรเงี้ย
อืม
คือเราเข้าใจแต่พอมาครั้งนี้ผมว่ามัน ล้ำเส้นไปนิดนึง นะฮะมันล้ำเส้นไปนิดนึงผมเชื่อว่าทุกคนน่ะที่ติดตามรายการโหนกระแสติดตามผมอยู่หรือติดตามตัวเขาอยู่เนี่ยก็คงจะรู้ว่า มันมีมุมไหนบ้างที่มันล้ำเส้นผมนะครับคือเรื่องมันเกิดจากการที่ว่าผมเองเนี่ยได้มีโอกาสสัมภาษณ์คุณน้องแกเล่าเหตุการณ์ว่าตัวแกเองเนี่ยโดนอะไรมากจากแม่ตั๊ก
ค่ะ อือฮึ
นะฮะแกมีการอัดคลิปลงโซเชียลแล้วหลังจากนั้นแกปิดคลิปไปเพราะว่าทางคุณตั๊กเองเนี่ยได้มีการไปให้ทางฝั่งของอินฟลูเอนเซอร์
ค่ะ
มาเหมือนแบบเน็ตไอดอลเนี่ยมาเหมือนกับโจมตีแกจนแล้วก็พาทัวร์มาลงจนแกก็เลยต้องปิดไปนี่คุณน้องบอกมาแบบนี้ปรากฏว่าในวันนั้นนะมีคนส่งเข้ามาว่า
ค่ะ
เน็ตไอดอลประตูน้ำหรือเปล่า
ประตูน้ำอืม
เอาตรงๆนี่สาบานให้ตายเลยนะ
ไม่รู้
พี่ไม่รู้จริงๆ
อา
พี่ไม่เข้าใจหรอกว่าเน็ตไอดอลประตูน้ำคืออะไรแล้วพี่ไม่ ขอโทษนะฮะพี่ไม่เคยมองเห็นว่าคุณลีน่าจังเป็นเน็ตไอดอล
ค่ะ อืม
เพราะว่าคำว่าเน็ตไอดอลมันคือผู้นำ
ผู้นำความคิด
ทางความคิดทางอะไรอย่างเงี้ยอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนานาแต่พี่ไม่เคยมองคุณลีน่าจังเป็นแบบนั้นไง
อือฮึ
พี่ก็เลยไม่คิดว่าเขาเป็นเน็ตไอดอล
อืม
พี่ก็เลยงงพี่ก็เลยถามว่าเน็ตไอดอลประตูน้ำใช่หรือเปล่าที่เขาส่งมาถามคือพี่ไม่รู้ไง ปรากฏเขาบอกว่าใช่ค่ะจบแค่นั้นเลย
อืม
หลังจากนั้นแกก็ด่าพี่ละ แกก็เริ่มด่าพี่ไอ้หนุ่มกรรชัยไอ้เฮียหนุ่มนู่นนี่นั่นต่างๆอะไรไม่รู้ คือพี่ก็โอเคไม่เป็นไรอ่ะเป็นแกละแกก็ด่าก็ช่างแกก็ปล่อย
อืม
วันรุ่งขึ้นพี่ก็ทำรายการก็มีคนมาถามอีกบอกว่าโอเคเนี่ยมีคนมาด่าพี่หนุ่มอีกแล้วนะมีคนมาด่าพี่หนุ่มอีกแล้วนะ
อืม
ตอนแรกพี่ก็ไม่ได้คิดด้วยนะว่าเป็นคนนี้แต่พอตอนหลังเริ่มมีส่งมาเรื่อยๆพี่ก็เอ๊ะหรืออะไรยังไงวะพี่ก็ไม่รู้อ่ะ
อืม
พี่ก็เลยพูดแบบรวมๆว่าโอเคแบบผมรู้แล้วผมเห็นแล้วเพียงแต่ว่าผมก็ไม่ได้ให้ค่านะเพราะว่าผิดชอบชั่วดีเนี่ย
อืม
คือยังไม่รู้เลยจะไปด่าคนอื่นได้ยังไงมันคือข้อเท็จจริงอ่ะ คือข้อเท็จจริงที่เราสามารถพูดกับคนอื่นๆได้อ่ะ
อืม
ใช่ไหมว่าเออผิดชอบชั่วดีคุณต้องรู้ก่อนที่คุณจะด่าคนอื่นมันต้องรู้ก่อนว่ามันไม่ใช่ว่าเราจะถูกเสมอไปมันก็ต้องมองมุมอื่นๆด้วยประมาณอะไรอย่างนั้นคือแบบที่เขาพูดแบบเนี้ย
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้เอ่ยชื่อใครด้วย
ค่ะ
ถูกไหมแต่ใครจะรับหรือไม่รับก็เรื่องของเขา
อืม
เสร็จปุ๊บไม่จบ ก็ยังคงด่าพี่ด่าแบบว่าพี่ไป รังแก ไปนู่นนี่นั่นตรงนี้ไม่ใช่ประเด็นสำคัญหรอกฮะเพราะพี่เข้าใจในมุมของแก
อืม
แต่ที่พี่ ไม่โอเคแล้วพี่ถือว่าล้ำเส้นคือหนึ่งเนี่ยการมาแช่งลูกพี่
ค่ะ
แล้วก็มาบอกว่าพี่เองเนี่ยไปให้ทางฝั่งของคนที่ร่วมรายการหนึ่งคนถ้าพี่ทำไม่ผิดน่าจะเป็นพี่ณวัฒน์
ค่ะ
นะฮะ บอกว่าเนี่ยคนที่ร่วมรายการน่ะส่งนางงามมาให้มันเอาเนี่ย
อืม
พูดอย่างนั้นเลยอ่ะคือแบบพูดยิ่งหยาบยิ่งกว่านั้นอีกอ่ะ
อืม ค่ะ
แบบเนี่ยโอ้โหตั้งนานแล้วเนี่ยแบบคือพูดแบบเนี้ย
อืม
อ่ะพี่ก็เริ่มแปลกๆละ
ค่ะ
มาแช่งลูกพี่
อืม
ซึ่งแบบอันเนี้ย เกินไปถึงแม้เขาจะไม่ได้เอ่ยชื่อแต่โดยด้วยวิญญูชนของทุกๆคนที่ดูอยู่
อืม
รู้ได้ครับว่าเขาพูดถึงใคร
อืม
และเขาหมายถึงใครหรือทุกคนที่นั่งเนี่ยมายืนสัมภาษณ์พี่ตรงเนี้ยจะไม่รู้เขาพูดถึงใคร
ค่ะ
ทุกคนก็สามารถเป็นพยานให้พี่ได้นะว่าเขาพูดถึงใคร
อืม
เพราะเรารู้อยู่เพราะเราเป็นวิญญูชนเราดูเรารู้เราแยกแยะได้
อืม
เราไม่ใช่วัวไม่ใช่ควายที่เขาภาษาคนพูดออกมาแล้วเราจะแบบ
อืม
เฮ้ยมันไม่ใช่เราอะนึกออกไหมเพราะฉะนั้นนี่คืออย่างที่บอกเป็นหลักวิญญูชน สิ่งที่พี่รู้สึกแย่คือการมาแช่งลูกพี่
อืม
ทั้งที่ลูกพี่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลย
ค่ะ
แล้วคนเป็นพ่ออะพี่บอกเลยนะ ตื่นเช้าขึ้นมาก่อนออกจากบ้านพี่จะสวดมนต์ให้ลูกพี่ทุกวัน
อืม
พี่สวดมนต์ให้ลูกพี่ทุกวันทุกวันจริงๆไม่เคยเว้นสวดทุกวัน
อืม
ในขณะที่มีคนนึงแช่งลูกพี่
อืม
พี่รับไม่ได้
ค่ะ
พี่รับไม่ได้ท่านนั้นแหละเรื่องมีอยู่แค่นี้เลย
เพราะว่ามันจะเป็น Digital Footprint ด้วยอนาคตน้องอาจจะขึ้นมาเห็นสิ่งนี้
ถูกต้อง ถูกต้องถ้าเขาเห็นเนี่ยลูกสาวพี่เขาเห็นเขาจะว่ายังไงถูกไหมฮะว่าเฮ้ยพ่อกูแบบไปรับเงินคุณตั๊กมาล้านหนึ่งหรือเปล่านู่นนี่นั่นบอกว่าพี่ไปรับเงินคุณตั๊กมา <coughs> แล้วก็มาทำคอนเทนต์แต่ไม่ลงในช่อง3เอาไปนู่นนี่นั่น
อืม
เนี่ยมีหลักฐานมีคนมาบอกนู่นเนี่ยกูได้หลักฐานแล้วมึงกูจะเอามึงเข้าคุก
ค่ะ ค่ะ
มึงเป็นคนมึงก็พวกเดียวกันกับไอ้พวกไอ้แอนนาทีวีอะไรเงี้ย
อืมๆๆ
ทุกคนดูหมดถูกไหม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้คือพี่เลยบอกว่าคุณมีหลักฐานอะไร
อืมๆ
คุณไม่มีแต่คุณมากล่าวอ้างแบบนี้ลอยๆอ่ะ
ค่ะ
ผมเสียหายนะ
อืม
แล้วทางบ้านผมจะมองยังไง
ค่ะ
คนที่รู้จักผมจะมองยังไง แล้วพี่มีหลักฐานนะฮะก็คือเนี่ยพี่ก็จะให้ดูเลยอันนี้ให้คุณลีน่าจังได้ดูนะครับ
ค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณพูดถึงอยู่เนี่ยนะครับมันคือการทอล์ก นะฮะสินค้า3นาทีในรายการโหนกระแส
ค่ะ
ซึ่ง 3 นาทีนั้นน่ะเป็นเวลาของช่อง 3ช่อง3เนี่ยนะฮะได้มีการนำออกไปนะครับ
อืม
ขับคู่ค้า
ค่ะ
ไปเสนอขายให้กับลูกคู่ค้าก็คือเป็นเอเจนซี่ต่างๆหนึ่งในนั้นก็คือบริษัทที่ชื่อว่า
อืม
GMN Agency Thailand
ค่ะ
นะฮะ GMN Agency เนี่ยก็จะมีการเอาเวลาเนี้ยไปขายต่อในฐานะเป็นตัวกลาง
ค่ะ
ปรากฏว่าก็จะมีสามีของคุณตั๊กเนี่ยมาซื้อก็คือคุณการพล
อืม ค่ะ
ถูกไหมฮะคุณการพลเนี่ยมาซื้อแล้วก็จ่ายเงินให้กับทางฝั่งของ GMN
ค่ะ
นะฮะเป็นค่าโฆษณาหลังจากนั้นเนี่ย GMN ก็จะเอาเงินที่ได้มาเนี่ยนะฮะหักลบกบหนี้ก็คือเขาต้องมีส่วนได้อยู่แล้วเขาต้องหักเปอร์เซ็นต์ของเขาไป
ค่ะ
แล้วก็ส่งกลับคืนมาที่ช่อง3 200,000 กว่าบาท
อือฮึ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันคือหลักฐานชั้นดี มันก็จะเป็นเนี่ยครับ เห็นไหมฮะ คุณการพล
ค่ะ
ก็คือคุณเบียร์นะฮะจ่ายเงินให้กับ GMN Agency ซึ่งไม่ได้มีพี่เกี่ยวข้องเลยพี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อืม อืม
นะฮะใน 288,750 บาท
อืม
ดูไหมครับหลังจากนั้นเนี่ย GMN เนี่ยนะครับก็ได้มีการนำมาชำระให้กับทาง ช่อง 3 ก็เนี่ยฮะหัวกระดาษของช่อง
ค่ะ
3เนี่ย GMN เนี่ย
อืม
Agency เห็นไหมฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นช่อง 3 ก็จะรับเงินค่าโฆษณามันเป็นธุรกิจของเขาอะ
อืม ไม่มีชื่อพี่หนุ่มเลย
ไม่มีชื่อพี่เลยแต่คุณกลับเอาเรื่องนี้มายัดเยียดให้พี่ว่าพี่ไปรับเงินคุณตั๊กมาแล้วเป็นเงินแบบ
ค่ะ
สกปรก
อืม
เป็นเงินนู่นนี่นั่นเพราะมันไปโกงเข้ามามึง ยับ
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยพี่ยอมไม่ได้
อืม
นะครับพี่ยอมไม่ได้พี่ก็เลยให้ทนายเนี่ยทำเรื่องแล้วยื่นฟ้อง
ค่ะ
นะครับในข้อหาหมิ่นประมาทนะครับทั้งอาญาแล้วก็แพ่ง
อืม
พี่หนุ่มครับหลังจากเนี้ยถ้าเขาแบบว่ามากราบขอโทษขอร้องพี่มันจะมีแบบเฮ้ย
เดี๋ยวพี่พูดให้ตรงทางนะขอตรงนี้พูดให้จบก่อน
ได้ได้เอาเลย
นะมันจะได้เป็นขั้นเป็นตอนนะฮะคือเพราะฉะนั้นอันเนี้ยพี่ก็เลยยืนยันว่าพี่เนี่ย ฟ้องจริง
ค่ะ
พี่ตั้งเรื่องทนายฟ้องจริงนะครับ
ค่ะ
แล้ว สิ่งที่มันเป็นหลักฐานอย่างหนึ่งก็คือตัวคุณเองเนี่ยแหละครับที่วันนี้คุณไปขอโทษ
อืม
ที่หน้าพญาไท
ค่ะ
ว่าฉันขอโทษนะ
อืม
ที่แบบฉันเอาเรื่องไอ้1 ล้านบาทเนี่ยไปพูดฉันไม่รู้
อืม อืม
ความผิดของคุณสำเร็จแล้วครับ
ค่ะเขายอมรับแล้ว
แล้วนั่นคือสิ่งที่คุณยอมรับไปแล้วคุณพูดถึงผมจริงๆนี่คือหลักฐานชั้นดีในชั้นศาลผมจะประกอบเรื่องนี้
ค่ะ อืม
ยื่นกับศาล
ค่ะ
กับสิ่งที่คุณขอโทษผมไปนั่น นะครับเพราะเรื่องนี้ถึงคุณจะขอโทษผมรับทราบผมรับเอาไว้นะฮะผมรับเอาไว้ผมรับรู้ว่าคุณขอโทษแต่เรื่องนี้อย่างที่ผมบอกครับว่าคุณด่าผมมา5 วันคุณด่าลูกแช่งลูกผมคุณด่าผมว่าผมเป็นคนไม่ดีเป็นคนเลวนู่นนี่นั่นให้สังคมได้รับรู้ แล้วขอโทษแค่วันเดียวแค่นี้เหรอ
อืม
ไม่ใช่ครับ คือมันยังไม่รวมกับเคสอื่นๆที่มันเกิดขึ้นอีกนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ผมก็อยากให้เป็นบรรทัดฐานถ้ามีอะไรเนี่ยเดี๋ยวไปจบที่ศาลนะครับ ศาลจะไกลเกลี่ยก็ไกลเกลี่ย
อืม
นะครับไม่เป็นไรผมเข้าสู่กระบวนการไกลเกลี่ยคุณจะขอโทษผมวันนั้นก็ได้ที่ศาล นะฮะก็ให้ศาลท่านบันทึกเอาไว้เลยว่าคุณจะไม่มายุ่งกับผมอีกไม่มาแตะกับผมอีกแต่นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไปถ้าคุณยังพูดถึงผมอยู่
อืม
ผมจะเก็บเข้าแฟ้มแล้วผมจะให้ทนายเนี่ยฟ้องทุกสัปดาห์
จะเป็นลายลักษณ์อักษรไหมคะกับการที่แบบให้เขาสัญญาไปเลยว่าจะไม่มีการด่า
มันต้องเป็นแบบนั้นครับคือเมื่อขึ้นสู่กระบวนการตามชั้นศาลผมต้องทำเอกสารทั้งหมดเลยว่าต้องไม่มีการมาเกี่ยวข้องกับผมอีก
อืม
หรือวันนี้ยังไม่ได้ขึ้นสู่ศาลเนี่ยยังไม่สู่กระบวนการตรงชั้นศาล
ค่ะ
นับแต่วันนี้เป็นต้นไปถ้ายังเอ่ยถึงผมอยู่
อืม
นะฮะจะโดยทางตรงทางอ้อมไม่ได้เอ่ยชื่อหรือโดยวิญโญชนที่สามารถทำให้คุณรู้ได้ว่าเป็นผม
ค่ะ
ผมจะฟ้องคุณทุกสัปดาห์
อืม กับ
ถึงที่สุดแน่นอนยังไงเรื่องนี้
ก็เป็นไปตามนั้นครับแต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าโอเคคุณอยากจบรอไปที่ศาลแล้วไปไกล่เกลี่ยที่นั่นขอโทษผมต่อหน้าศาล
อืม อา อา อืม
และต้องขอโทษคนใต้ว่าพ่อผมเป็นคนใต้เพราะคุณเคยมีการพูดเชื่อมโยงถึงคนใต้ว่าคนใต้
อืม ค่ะ
ไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยนะผมว่ามันไม่เป็นธรรม
ค่ะกับตัวเลข5ล้านล่ะครับพี่หนุ่มทำไมถึงเป็นตัวเลขนี้คะ
ก็ เป็นตัวเลขนี้แหละครับผมว่ามันก็ดูสมน้ำสมเนื้อดีนะ
ค่ะ
คือ5 ล้านเนี่ยไม่ใช่ราคาของเขานะ
อืม
ราคาของพี่
อืม
เพราะว่า5
ถ้า
ล้านได้มาเนี่ยเดี๋ยวพี่จะบริจาคไปตามหน่วยงานต่างๆทั้งหมดพี่ไม่เอาสักแม้แต่สลึงเดียวถ้าได้เท่าไหร่ให้เท่านั้น
อืม อืม มันเป็นการเรียกเพื่อ ให้เขาขออนุญาตนะครับเป็นความสะใจไหมครับพี่หนุ่ม
ไม่ใช่ความสะใจครับมันเป็นสิทธิ์ของพี่ที่พี่เสียหายนะครับพี่เลยรู้สึกว่า ด่าฟรีไม่มีในโลก
อืมอืมถ้าเขาไม่ยอมเขาไม่มีอะพี่หนุ่ม
ก็ยึดทรัพย์
อา
ถ้าเกิดคดีถึงที่สุดนะฮะ
ค่ะ
ถ้าคดีถึงที่สุดแล้วเขาผิดจริงๆต้องบอกงี้ต้องให้เปิดกว้างให้เขาด้วย
อืม
ว่าคดีถึงที่สุดแล้วจริงๆนะฮะแล้วผมเป็นฝ่ายถูก
ค่ะ
ศาลได้มีการสั่งให้ชำระเงินนู่นนี่นั่น
อืม
ถ้าเกิดว่าไม่มีการชำระเงินก็สืบทรัพย์กันต่อไปเท่านั้นเองแต่ถ้าเกิดว่าศาลบอกว่าโอเคคุณไม่ผิดนะ
ค่ะ อืม
ก็จบแล้วคุณก็จะมาฟ้องกลับผมก็ว่ากันไป
อืม
เท่านั้นเองก็คือแฟร์ทั้งสองฝ่ายแต่ถ้าคุณต้องการจะไกล่เกลี่ยไม่ใช่มาขอโทษผมตรงนี้ครับไปขอโทษนู่น
อืม
นะฮะที่ศาลนะครับไปไกล่เกลี่ยผมที่นั่นนะฮะอย่างน้อยจะได้ลงบันทึกอะไรไว้
อืม
นะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะฮะสิ่งสำคัญคือวันนี้คุณยืนยันแล้วนะครับว่าคุณขอโทษผมว่าคุณได้มีการด่าผมเรื่องนี้เรื่องนี้
อืม
ทั้งหมด ผมรวบรวมหมดแล้วนะฮะ
อืม
ขอบคุณนะครับที่ยอมรับออกมาแบบนี้ดีครับผมจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาหาที่อื่น
อืมเรื่องนี้
แต่เมื่อกี้สักครู่ใน
กรณีที่เขาบอกว่าถ้าไม่รับคำขอโทษเขาจะแจ้งความกลับแบบนี้
เป็นสิทธิ์ของเขาครับ
อืม
ระบบอาญาเมืองไทยเป็นระบบกล่าวหาใครจะมีการแจ้งความใครจะอะไรก็ได้แต่สุดท้าย
ค่ะ เป็นสิทธิ์ของเขา
ถ้าเกิดถูกพิสูจน์ออกมาแล้วตำรวจไม่ได้มีการสั่งฟ้องไปที่อัยการหรือตำรวจแบบไม่มีการบอกว่ามันไม่ใช่ข้อความผิดต่างๆนานาผมก็แค่ ฟ้องกลับหรือแจ้งความกลับว่าแจ้งความเท็จ
อือฮึ
ก็โดนอีก
อืม
ก็คุกอีกก็เลือกเอา
อืม
แต่เขาบอกว่าเขาหมดตัวแล้วไม่มีค่าธรรมเนียมนู่นนี่นั่นเมื่อกี้
ก็ถ้ามีค่าธรรมเนียมหมดตัวแล้วก็ไม่ควรจะไปด่าคนไง
อืม
ค่ะ
เท่านั้นเองฮะเรื่องอยู่แค่นี้เลยคือเราโตแล้วอ่ะ เราเป็นผู้ใหญ่แล้วอ่ะ
อืมอืม
คือผมอ่ะบอกตรงผมไม่อาบเอื้อมที่ไปสอนนะฮะ
ค่ะ
แต่คนเรามันคุณเป็นทนายอ่ะคุณมีความรู้มีความสามารถ
อืม
เป็นคนที่แบบ เด็กเจอก็ยกมือไหว้อะเพราะฉะนั้นอย่าทำแบบนี้เลยครับไม่ดีหรอกอันนี้เป็นห่วงจริง
อย่างคนบางคนมองว่ามันเป็นการเบี่ยงประเด็นไหมพี่หนุ่มเพราะว่าจากเล่นแม่ตั๊กอยู่กลายแบบมาทางนี้แล้วอะไรแบบเนี้ย
ไม่มีเปลี่ยนประเด็นครับ
อืม
ยังไงผมเชื่อว่าเรื่องนี้ไม่เปลี่ยนประเด็นครับเพราะว่าประเด็นหลักประเด็นใหญ่มันคือเรื่องของ แม่ตั๊กกับทางคุณเบียร์
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้มันเดินไปตามครรลองของมันอยู่แล้ว
อืม
ของผมเนี่ยเป็นแค่ภาคแยกและภาคเล็กๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรมากมายด้วย
อืมกับการนำเสนอของโหนกระแสเองจนในที่สุดวันนี้เองก็แบบถูกควบคุมตัวไปพี่หนุ่มมองยังไงบ้างคะ
เพื่อความเป็นธรรมของเขาเขาก็มีสิทธิ์ที่จะชี้แจงนะฮะวันนี้ต้องบอกเลยว่าเขายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่หมายถึงคุณตั๊กกับทางคุณเบียร์นะฮะเพราะว่าตราบใดที่ศาลยังไม่ตัดสินเขายังมีโอกาสที่จะต่อสู้ทางคดีความได้เขาเป็นผู้ถูกกล่าวหาเป็นผู้ต้องสงสัยต่างๆนานาก็ว่ากันไป
ค่ะ อืม
ถูกไหมครับแต่ว่า สุดท้ายแล้วก็ต้องสืบกระบวนการตามชั้นศาลเท่านั้นเอง
อืมคำพูดที่ว่าเล่นกับใครก็ได้แต่ว่าอย่าเล่นกับหนุ่มกรรชัยมันกลับมาอีกแล้วค่ะ
โอ้ไม่เลยครับจริงๆแล้วมดดำพูดเวอร์ไปอย่างนั้นเองนะฮะ <laughs> แล้วก็อย่าไปคิดแล้วผมเป็นคนที่แตะต้องไม่ได้นู่นนะผมทำอะไรผิดก็ด่าผมได้
ค่ะ
ว่าผมได้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ยังยืนยันนะครับว่าอย่างที่เขาไปบอกว่าผมเป็นคนสาธารณะ
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้จริงครับคนสาธารณะอย่างนักแสดงอ่ะคุณวิพากษ์วิจารณ์ได้อย่างผมเองวิพากษ์วิจารณ์ได้แต่คุณต้องแยกให้ออกก่อนว่าการวิพากษ์วิจารณ์กับหมิ่นประมาทเนี่ยมันมีเส้นบางๆกั้นอยู่
อืม
คุณจะบอกผมทำรายการไม่ดีทำรายการไม่สนุกนักแสดงคนนั้นเล่นไม่ดีเลยทำไมอย่างงุ้นอย่างนี้ไม่หล่อเลยอันนี้วิพากษ์วิจารณ์ได้แต่การที่คุณจะบอกว่าเขาเป็นคนเลวคนไม่ดีคนชั่วอะไรเงี้ยไม่ใช่
อืม
อันนี้คุณหมิ่นประมาทเขาโดยที่คุณไร้ซึ่งหลักฐานด้วย
อืม
แยกให้ออกก่อนก่อนที่จะด่าใครคุณต้องวิเคราะห์ก่อนแล้วแยกให้ออกก่อนอันนี้ฝากเตือนทุกคนนะฮะ
อืมโอเคนะ
อย่างก็มีกรณีข้าวมันไก่ที่ลีน่าจังเอาไปเลี้ยงที่งานคุณที่สนพญาไทแล้วไม่มีใครกินเรื่องนี้พี่หนุ่มมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
ก็ไม่เป็นไรครับก็ต้องฝากบอกตรงนี้ว่าข้าวมันไก่ที่ประตูน้ำนี่อร่อยมากนะครับแต่ว่าโอเลี้ยงกับผัดไทยที่ศาลเนี่ยก็อร่อยไม่แพ้กัน ครับ
ขอบคุณค่ะพี่หนุ่มเดี๋ยวขอ